วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ จากลูกค้าที่ซื้อมอเตอร์ 5 แรงมิตซู นำไปใช้ ภายใน 1 เดือน เสียไปแล้ว 3 ตัว และกำลังจะมาซื้อตัวที่ 4 แก้ปัญหาอย่างไร และเป็นที่มาของเรื่องเล่าในวันนี้ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วท่านจะรู้วิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆเอง ครับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ผมมีเรื่องประทับใจ ยากจะลืมได้ จำได้ว่าวันนั้นผมเข้าร้านสาย แต่ที่ร้าน เขาก็เปิดกันตามปกติ 8 โมงเขาก็เปิดกันแล้ว สังเกตเห็นลูกค้าท่านหนึ่ง เดินวนมาวนไปวนไปวนมา อยู่พักหนึ่ง ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร้าน อดเป็นห่วงไม่ได้ ก็เลยเข้าไปถาม สวัสดีครับ พอเข้าไปใกล้ก็จำได้ว่า ลูกค้าคนนี้เป็นช่าง ซ่อมเครื่องยนต์ ซ่อมปั๊มน้ำ ซ่อมปั๊มซัมเมอร์ บ่อบาดาล และเป็นช่างที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งที่ใครก็รู้จักท่าน ก็ถามย้ำอีกครั้งว่า ไม่ทราบวันนี้นายช่าง สั่งอะไรแล้วยัง หรือมาซื้ออะไรครับ ลูกค้าหันมามอง และตอบอย่างไม่เป็นมิตรเลยว่า มาซื้อมอเตอร์นะสิ รู้ไหมเดือนนี้เสียไป3ตัวแล้ว มอเตอร์มิตซู5แรง และกำลังจะเป็นตัวที่4ตัวละ10,000 กว่าบาทนะ ไม่ใช่เล่น ก็พูดสวนไปทันทีว่า ในเมื่อรู้ว่ามันเสีย คุณก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุสิ คุณก็เป็นช่าง และน่าจะรู้ว่าแก้ที่จุดไหน แทนที่ลูกค้าจะตอบ กลับเดินหันหลังออกไปเลย ผมสวนทันที เอามอเตอร์ไปใช้กับอะไร ลองบอกผมมาสิ บางทีผมอาจจะช่วยคุณได้ ลูกค้าพูดเต็มปากเลยว่า ขนาดผมเป็นช่างยังแก้ปัญหาไม่ได้ และคุณเป็นใครมีความรู้ด้วยหรือ ผมก็บอกให้นายช่างเข้าใจว่า ลูกค้าซื้อของไปแล้วใช้ไม่ได้ ผมก็รู้สึกไม่สบายใจ ไหนลองบอกมาสิ ว่าเอาไปใช้กับอะไร และในที่สุดเราได้คุยกัน และเข้าใจ ผลปรากฏว่า ลูกค้ารายนี้เอามอเตอร์ไปฉุด ปั๊มน้ำชาลูเกอร์ 4 นิ้ว ใช้กับ รีสอร์ท 48 ห้อง ผมก็เลยถามต่อว่า มูเล่ ที่ติดกับหัวมอเตอร์นะคุณใช้กี่นิ้ว เพราะปั๊มชาลูเกอร์ 4 นิ้ว ผมรู้ว่า ตัวมูเล่ตัวที่ปั๊มนะมันโตเท่าไหร่ เพราะผมขายอยู่ประจำ และทำให้ลูกค้าอยู่บ่อยๆ ปั๊มดูดไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ส่งไปใช้ 48 ห้อง คุณใช้กันน้ำกลับกี่ตัว ลูกค้าตอบว่ากันน้ำกลับคืออะไร ก็บอกให้ช่างเข้าใจว่า ท่อ 4 นิ้วที่ส่งไป ใช้ 48 ห้อง จำนวนกี่ท่อ น้ำในท่อทั้งหมดจะไหลกลับย้อนมาหาตัวปั๊ม ถ้าปั๊มไม่เสีย มอเตอร์ก็เสีย ถูกต้องแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเราแก้ที่ต้นเหตุ แล้ว มั่นใจว่าการซื้อของไปครั้งนี้ คุณใช้ได้ชัวร์ผมจะปรับรอบให้ คราวนี้นายช่างให้ความร่วมมือเต็มที่ และผมก็ได้รู้ว่า ปั๊มชลูเกอร์ 360 รอบต่อนาที แต่นายช่างไปติดตั้ง 1,680 รอบ รอบมันผิดไปเยอะ และที่สำคัญ ไม่ใช้กันน้ำกลับแม้แต่ตัวเดียว ผมก็เลยอาสาปรับรอบใหม่ให้ แล้วก็มั่นใจว่าคราวนี้ใช้ได้แล้ว ผมก็ ประสบการณ์ช่างมาหลายสิบปี ก็ ผิดพลาดมาเยอะ พอจะแก้ปัญหาได้บ้าง เพราะฉะนั้นปัญหาทุกปัญหามีไว้ให้แก้ หลังจากแก้ได้ทำให้เราฉลาดขึ้น และการเป็นช่างไม่ใช่ว่าคำว่าช่างแล้วจะเป็นไปทุกอย่าง เหมือนกับหาหมอ หมอก็เหมือนกัน ไม่ใช่หมอคนเดียวจะรักษาได้ทุกโรค หาหมอเฉพาะทาง หาช่างเฉพาะช่างที่รู้จริง ก่อนออกไปผมเรียนย้ำว่า แจ้งหมายผมทราบด้วย ผมติดตามผลนะครับ ประมาณ1 อาทิตย์ผ่านไป ลูกค้าโทรมาขอบคุณ บอกว่ามอเตอร์ไม่ร้อนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว และใช้ได้ดีด้วย ผมก็รู้สึกสบายใจ หลังจากนั้นนายช่างยังแนะนำลูกค้าชาวสวนทุเรียน แถบชายเขา ลานสกาคีรีวงศ์ นพิตำ และในละแวก ใกล้เคียงกับบ้านของท่าน มาบ่อยๆ ไม่ว่าจะ ติดตั้งขยายทำสวนแปลงใหม่ จัดระบบน้ำ ดูดลึก ส่งสูง ปั๊มหอย ปั๊มชน หรือปัญหาต่างๆ ทางเรา ยินดีให้คำปรึกษาฟรี และสิ่งที่ผมได้ ในวันนั้นนอกจากการขายมอเตอร์แล้ว ยังได้รับความรู้สึกดีๆ ที่มีให้ต่อกัน มาจนปัจจุบันนี้
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านที่กดกระดิ่งและกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา สวัสดีครับ